แฟนคลับชงเข้มมาก ภาพอั้มไฮโซพกแต่งงานหวานจนอยากให้มีจริงๆ แม้จะอันฟอลโล่กันไปแต่ก็ออกมายืนยันด้วยปากตัวเองแล้วว่ายังรักและหวานกันดี ไม่มีปัญหากันแต่อย่างใดสำหรับคู่ของอั้มพัชราภาไชยเชื้อ และหนุ่มคนสนิทพกประธานวงศ์และก่อนหน้านี้หนุ่มพกก็คว้าเงินจำนวนหลายบาท ซื้อกำไลข้อมือแบรนด์ดังระดับโลกให้กับสาวอั้มเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบ สี่สิบสอง ปี ล่าสุดก็มีซีนน่ารักน่ารักของอั้มและพกในงานวันเกิดของหนิงปณิตา กับช็อตที่ทั้งคู่ไปร้องเพลงด้วยกัน และที่เด็ดและพิเศษยิ่งกว่านั้นแฟนๆ ก็ได้ตัดต่อภาพสาวอั้มในชุดเจ้าสาว คู่กับหนุ่มพกในชุดเจ้าบ่าว เรียกได้ว่าจิ้นก่อนไม่รอแล้ว พร้อมนับวันรอที่จะได้เห็นภาพเหล่านี้จริงๆสักที